เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเพื่อนๆสามารถที่จะเพิ่มเลเวลของ monster ใน Helltide และทำให้เรา drop ของดีขึ้น เก็บเลเวลได้ดีขึ้นนะครับ นั่นก็คือ Profane of Mindcage นั่นเองเป็นอะไรไปดูในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นัด MYRO Gaming นะครับวันนี้นะครับนัดก็จะมีเหมือนกับเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆนะครับสำหรับเกม Diablo Season สี่นะครับไม่ว่าจะเป็นใน Helltide หรือว่า Seasonal Quest นะครับแล้วก็รวมถึงนะครับการอัปเกรดอะไรต่างๆนะครับไปดูกันเลยนะครับสำหรับอย่างแรกนะครับก็คือ Seasonal Quest นะครับเมืองหลักๆของ Seasonal Quest นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ Chode the Anvil นะครับเราทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับและซีซั่นนี้นะครับมีความสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าของทุกอย่างของเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สเกลเหมือนกับซีซั่นก่อนๆแล้วนะครับฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะเก็บเหมือน EXP ของ Wolf Honor เนี่ยได้เร็วนะครับก็สามารถที่จะปลดล็อกไอเทมได้เร็วนะครับโดยเฉพาะนะครับใน tier สี่นะครับเราสามารถที่จะได้ unique สอง ชิ้นนะครับไอเนี่ย Trace of the Maiden เนี่ยตั้งแต่เลเวลต้นๆเลยเผลอๆอาจจะ สามสิบ เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็รวมถึงของหลายๆ อย่างด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น Iron Wolf Armory นะครับของต่างๆ ไม่สเกลตามเลเวลนะครับถ้าเพื่อนๆยิ่งได้เร็ว ยิ่งสามารถจะเปิดและใช้ได้เร็วนั่นเองนะครับทำให้เราเหมือนกับสามารถที่จะได้ของได้เร็ว ไม่ว่าจะเป็น Codex of Power นะครับหรือว่าเหมือนกับ Unique อะไรต่างๆ นั่นเองนะสิ่งที่สองนะครับที่ควรรู้นะครับเวลาเพื่อนๆนะครับจะเหมือนกับทำลายไอเทมนะ เหมือนกับจะทำลายใน Blacksmith นะครับ ถ้าเพื่อนๆกด all item ปุ๊บ มันจะทำลายหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่า Sacred Legendary Ancestral หรือแม้แต่กระทั่ง Unique Item นะครับ Unique Item เพื่อนๆกดไปมันก็จะทำลายนะครับ ฉะนั้นข้อควรระวังอันนี้ถือว่าระวังมากๆนะครับ และก็อีกระบบหนึ่งนะครับสำหรับ Tempering นะครับ เราไม่สามารถที่จะ Temper นะครับ หรือว่าเหมือนสามารถที่จะ add affix ไปได้ตลอดนะครับสำหรับไอเทมนะครับถ้าเป็นเหมือนกับ Legendary นะครับ ก็จะสามารถทำได้แค่ สาม ครั้งนั่นเอง ไม่นับครั้งแรกนะครับ ก็คือเป็นการ reroll reroll ได้ สาม ครั้ง option แรกฟรีเสมอนะครับ ส่วนไอเทม Ancestral นะครับ จะสามารถ Temper ได้ ห้า ครั้งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเรา Temper แล้วบังเอิญ option หลาย ๆ อย่างเนี่ยที่เราต้องการนะครับ มันไม่เป็นไปตามที่เราอยากจะได้นะ เพราะมันจะสุ่มนะครับเนี่ยมันมีให้เราเลือก สี่ อันสมมติของนัดนะ แล้วมันก็มีสุ่มอีกใน ห้า อันนะครับ และยังไม่พอนะครับ ต้องสุ่มให้เป็นเหมือนกับเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่สุดด้วยนั่นเองนะ อันนี้ก็คือระบบ อาร์ เอ็น จี ของซีซั่นนี้นั่นเองนะคำถามต่อมานะเพื่อนๆอาจจะถามผมนะครับว่าเราควรที่จะ temper ไปเลยหรือเปล่านะครับ ในช่วงแรกๆ นัดตอบว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆ เราอาจจะไม่ได้ไอเทมนะครับตามที่เขาเรียกว่าเราต้องการและเราอยากจะต้องเพิ่มความสามารถให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ระบบ Tempering เนี่ยจะทำให้เราสามารถที่จะเก่งขึ้นได้ด้วยนะครับ อย่างเช่น ตอนนี้นัดเล่นสายเหมือนกับ Frost Orb นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่นัทต้องการนะครับก็คือต้องการที่จะได้ option หรือว่า Afflict Frozen Orb นะครับให้ได้ ฉะนั้นต้องรีให้ได้ และมันจะให้ตัวละครของนั้นเนี่ยเก่งขึ้นมาก และสามารถที่จะฟาร์มได้เร็วยิ่งขึ้นนั่นเองนะ ช่วงแรกๆเพื่อนๆเสียน้อยมากครับ พวกแบบเนี้ยเสียเนี้ยเราได้ตลอดอยู่แล้ว เพราะว่า Material พวกนี้มันเป็นอะไรที่เราได้แบบ passive อยู่แล้วในการที่เราลง Helltide นะครับอ่ะเราก็สามารถที่จะโฟกัสไปที่อาวุธนะครับมือแล้วก็สร้อยแล้วก็แหวนนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้อย่างอื่นก็อาจจะทิ้งไว้ก่อน อาจจะไปทำตอนหลังที่เพื่อนๆอยู่ขึ้น World Tier สี่แล้วหลังเลเวลเจ็ดสิบ แปดสิบ ไปแล้วนั่นเองนะฮะแล้วก็อีก trick หนึ่งนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะเก็บเลเวลได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับรวมถึงถ้าเพื่อนๆหลังเลเวลแปดสิบ ไปแล้วนะตัวละครเพื่อนๆน่าจะ แปดสิบสอง นะครับจะแทบการันตีไม่ใช่แทบการันตีดิจะการันตีการ drop ไอเทมเลเวลเก้าร้อยยี่สิบห้า ก็คือสูงสุดแล้วก็เป็น Ancestral ของเพื่อนๆได้เลยนะใน World Tier สี่นะครับอ่ะก็คือ Profane Mindcage นะครับเพื่อนๆน่าจะทราบอยู่แล้วว่าเวลาเราเก็บเลเวลเราต้องใส่ Elixir ถูกต้องไหมครับ อันนี้เป็นอีกไอเทมหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะทำให้เหมือนกับ monster ใน Helltide เนี่ยขึ้นไปอีก สิบ เลเวลก็คือทำให้เพื่อนๆได้ EXP Max สูงสุด แล้วก็เหมือน drop ไอเทมดีที่สุดเลยนั่นเองสูงกว่าปกติที่เราลง Helltide นะครับ ซึ่ง Profane Mindcage เนี่ยจะเริ่ม drop ตั้งแต่ World Tier สามนะครับจะเริ่ม drop ตั้งแต่ World Tier สามขึ้นไปนะครับเดี๋ยวนัดเปิดให้ดูนะก็คือถ้าเวลาเราไปตีไอ้ monster พวกนี้ครับเนี่ยตรงนี้มันจะมี Hellborn ถูกต้องไหมครับมันจะเป็น Hellborn ก็คือมันจะเขียนชื่อว่า Hellborn เลยก็คือมันจะมีตามอาชีพของเราประมาณ ห้า อาชีพนั่นเองนะก็จะทำให้เราสามารถที่จะ drop Profane นะ Profane Mindcage ซึ่งโอกาส drop เนี่ยน้อยมากๆนะครับก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์มั้งแต่มันจะเริ่ม drop ตั้งแต่ World Tier สามนะครับแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ World Tier สี่ขึ้นไปนะแต่ถ้าเราอยากจะเก็บเลเวลเร็วๆนะครับเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ World Tier สามเลยเพราะอย่างนัดนัดก็เก็บใช้ตั้งแต่ World Tier สามเพราะเวลาในการเล่นของนัดน้อยนั่นเองนะเราสามารถที่จะใช้ได้เลยและทำให้เรา drop ไอเทมได้ดีแล้วก็เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะต่อมานะครับอันที่อีกอันหนึ่งในสำหรับซีซั่นนี้ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเป็น Elixir ใหม่มันจะมี สอง อันนะครับก็คือจะเป็น Elixir of Holy Bolt แล้วก็ Momentum นะครับสำหรับ Momentum อีกอันที่นัดยังไม่ได้ craft ก็คือเป็นอันนี้นี่นะมีอยู่แล้วแต่มันจะทำให้เราเหมือนกับวิ่งเร็วยิ่งขึ้น แล้วก็เหมือนกับทำให้เราเพิ่ม EXP ถูกต้องไหมครับ อันนี้มันจะทำให้เราเก็บเลเวลเร็วมากๆ แต่อีกอันหนึ่งที่นัดแนะนำก็คือ Elixir of Holy Bolt นะครับจะทำให้เวลาเราฆ่ามอนมันจะระเบิดนะครับเอฟเฟกมันจะคล้ายๆกับ Fireball Enchantment เลย ถ้าเพื่อนๆเห็นในนี้นะครับเดี๋ยวนัดเปิดให้ดูในคลิปนะครับ คือขอโทษทีเนี่ยมันก็จะตีแล้วมันก็จะระเบิดตุ้มตุ้มตุ้มก็คือตอนนี้นัดระเบิดเห็นไหมมันจะมีแสงระเบิดออกมาเหมือนกับคล้ายๆที่เราไปกดหอคอยอ่ะเห็นไหมมันฆ่าปุ๊บมันก็จะระเบิดออกมา ก็คือตอนนี้นัดแทบจะไม่จำเป็นอาจอาจจะไม่จำเป็นต้องเล่นสาย AOE ล้วนๆก็ได้ในการเก็บเลเวลใน Helltide นะครับ ถ้า เราเล่นเหมือนกับใส่ Elixir นี้นั่นเองนะ สามารถที่จะเอาไป adapt ใช้ใน build ของเพื่อนๆได้เลยนะครับอ่ะสำหรับซีซั่นนี้นะครับ Obols เนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ นัทไม่แนะนำให้เพื่อนๆใช้ตอน World Tier หนึ่ง World Tier สองนะครับ เราควรที่จะเริ่มใช้นะครับใน World Tier สาม เพราะอะไร เพราะว่า Obol เนี่ยถือว่าสำคัญมาก เพราะมันมีความสำคัญเกี่ยวกับ Codex of Power นะครับ เพราะ Codex of Power ของเราเนี่ยมันสามารถที่จะ store หรือว่าเก็บไว้ได้นะครับ ยิ่ง เรา rank เยอะนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยนัด rank เยอะนัดก็สามารถที่จะเสริมไอเทมเนี่ยสามารถเสริมไอเทมใน Ancestral เนี่ยได้ง่าย สามารถที่จะไม่นัดปรับบิวเปลี่ยนไอเทมได้ง่ายนั่นเองครับ ต่อให้ไอเทมมันตกมานะครับ เหมือน Codex of Power ไม่คุ้มไม่เป็นไรครับ แล้วก็มันไม่กินพื้นที่ด้วยนะ แต่นัดสามารถที่จะหา Codex of Power จากตรงนี้นั่นเองนะครับ หลักๆก็คือนัดจะพยายามหาจากอาวุธ แล้วก็มือ แล้วก็พวกแบบเหมือนกับแหวนก่อนนั่นเองนะครับ เวลาเราจะหาอาวุธนะครับ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องหา staff นะ นั้นแนะนำให้หาจาก one hand ก่อนนะครับ เพราะว่ามัน option เหมือนกัน แต่มันประหยัดกว่าได้ตั้ง ยี่สิบห้า เลยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับ Obol ถ้าเราได้แล้วก็มาเปิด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 อะไรตรงนี้เพื่อที่จะเหมือนกับอัปเกรดนั่นเองนะเนี่ยอย่างเช่นตรงนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้จริงๆอ่ะ World Tier สี่ไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเนี่ยนะอยู่ World Tier สามถูกต้องไหมเนี่ยกว่าจะได้เหมือนกับไอ้ unique ไม่ใช่ไอไอเทม legendary เนี่ยโอ้โหนานมากออกแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับ ออกแต่ของ rare นั่นเองนะอ่ะอันนี้เป็นอีกหนึ่งนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ที่สำคัญสุดๆเลยเกม ซีซั่นสี่เนี่ยเรียกได้ว่าเงินหายากมาก เงินหายากยังไงอ่ะเดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับ เพราะว่า Codex of Power เนี่ยใช้เงินเยอะมากๆ แล้วเงินเราดูดิ คือพูดง่ายๆทุกอย่างนะครับ อันนี้ยังไม่พูดถึง Master Working นะ Master Working ใช้เยอะกว่านี้อีกนะครับ ก็คือเรานะครับควรที่จะเก็บพวกเนี้ยไอเทม rare เนี่ยเอาไว้ขายด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมของไว้ขายอย่างเดียว อย่าเอาของไปทุบอย่างเดียวนะครับ เอาของไปขายด้วย เพราะว่าเงินเนี่ยหลังๆ late game เนี่ยถือว่าจำเป็นมากๆเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นทิปแล้วก็ trick หรือว่าสิ่งที่น่ารู้ในการเล่น Diablo Season สี่นะครับ ขอโทษนะครับ เสียงอาจจะแหบไปบ้างนะครับว่าช่วงนี้ทำงานหนักจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นงานสอนแล้วก็ไลฟ์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม